ตอนที่บรรดาพระสงฆ์ท่านหลายพากันมาประชุมกันหลังจากที่กลับมาจากที่อยู่ของบร,ริวันแล้วตามพากันมาลำพึงว่าเหตุใดพระรวัตจึงต้องอยู่ในท้องมารดาถึงเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันาะเป็นเพราะกรรมอะไรพระรวัตจึงต้องตกนรกขอโทษพระศิีลี เหตุใดพระศรีวลีจึงต้องก่อนที่จะคลอดอยู่ในท่อมารดาถึงเจปีเจเดือนเจวันแล้วก็ต้องลงนนรกดังจากนั้นก็เป็นมีผู้มีลาบมากมียศใหญ่หลังจากบรรดาพิสุทั้งหลายได้พากันไปชมหาหรือกันขณะเดียวกันนั้นองค์สมเด็จพระสงทันบรมศาสตร์สันดาสมาสัพพุทธเจ้า ได้เสด็จมาแล้วถามบรรดาพิสุทังหลายว่าเธอพูดปรึกษาหาหรือกันเรื่องอะไรบรรดาพิสุทังหลายกราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาส,สานดาตามที่กล่าวมาแล้วหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระบพิตแก้วจึงได้นำอุปกรรมของภาษีมลีมาบอกกับมันดาพิสุทสงทั้งหลาย เรื่องจะได้เริ่มขึ้นในคืนวันนี้ความตามพระบาลีมีอยู่ว่าในขณะนั้นองค์สมเด็จพระสง์ทันบรมศาสดาได้ทรงมีพระพุทธดีกาตัดว่าพิขเวดูก่อนพิสุทั้งหลายในกับที่เกสเอดกับนับถอยหลังไปจากนี้พระผู้มีพระภาคทรงพระน,นามว่าพระวิปัสสี ทรงบัติขึ้นในโลกแล้วสมัยหนึ่งสเสด็จจาริกไปในชนบทกลับมาสู่พระนครของพระราชวิดาความจริงสมเด็จพระวิปัสสีท่านก็เป็นลูกของพระเจ้าแผ่นดินเหมือนกันพระราชาทรงเตรียมอาคันธุกทานอาคันธุกทานก็หมายความว่าทานแก่พระผู้ม,มา ป,มมกกประว่าแขกผู้มาอคัรทุกกะในประวัติแขกผู้มานี่พระท่านมาจากที่ไกลไม่ได้ประจําอยู่เฉพาะถือว่าเป็นอาคัรทุกกะทานังประวติการให้คือหมายความว่าตั้งใจจะถวายทานแก่พระอาคารทุกกะทั้งหมดมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขเดี๋ยวก่อนย้อนหลังนิดพระราชาทรงเตรียมอาคัรทุกะตะทานเพื่อบรรดาประสงค์ทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข แล้วก็ส่งข่าวไปแก่ชาวเมืองทั้งหลายว่าชนทั้งหลายโจมมาเป็นสหายในทานของเรานี่หมายความว่าพราะองค์ให้ส่งข่าวให้ชาวบ,บ้านมาร่วมกนบำเพนทานบรรดาชนทั้งหลายเหล่านั้นทําอย่างนั้นแล้วคือว่าคิดว่าเราก็จะต้องถวายทานแด่บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขเหมือนกันแต่ได้ว่า พันชาวบ้านเขาคิดกันีอย่างหนึ่งว่าพวกเราจะถวายทานนี้ให้ยิ่งกว่าทานที่พระราชาถวายแล้วนี่เขาเรียกว่าแข่งกันดีหรือว่าอดดีไม่ใช่อดเวเวืว่อพระราชาถวายทานแบบไหนเราจะทําไม่แพ้พระราชาอย่างนี้เขาเรียกว่าอดดีควรอดจึงมีมนสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าในวันรุ่งขึ้น แล้วก็แต่งทานถวายแล้วก็ส่งข่าวไปทูลแด่พระราชาพระราชาทรงสนดเสเด็จมาทอดพระเนตรทายของบรรดาประชาชนทั้งหลายเหล่านั้นแล้วตรมีว่าเราจะถวายทานของเราให้ยิ่งกว่าขึ้นดีกว่าประเสริฐกว่าที่บรรดาประชาชนถวายแล้วในวันรุ่งขึ้นจะมีมนสมเด็จพระบาทฑิตแก้วพร้อมไปได้วยบรรดาพระสงฆ์ทั้ง,งหลาย ราชาไม่ทรงสามารถะ้ห้ชาวเมืองแพ้ได้เป็นอันว่าต่างคนต่างถวายแข่งกันพระราชาถวายแบบนี้ได้ชาวเมืองก็ถวายได้ทําให้ดีกว่าพระราชาราชาก็ทําให้ยิ่งไปกว่าชาวเมืองชาวเมืองก็ทําให้ยิ่งไปกว่าพระราชาว่ากันอย่างนี้เป็นลําดับ และตังกล่าวว่าทิ้งชาวเมืองก็ไม่สามารถจะให้ระราชาท่านแพ้ได้ต่างคนต่างไม่มีใครแพ้ใครวันนี้เราถวายเพียงนี้วันรุ่งขึ้นเขาถวายยิ่งไปกว่าวันรุ่งขึ้นอีกฝ่ายหนึ่งเขาถวายยิ่งกว่าไปกว่านั้นจางนั้นในครั้งที่หกชาวเมืองจะมาคิดว่าบัดนี้พวกเราจะถวายทานในวันพรุงนี้ จะทำเรื่องของทานที่เราทำทั้งหมดโดยที่ใครๆก็ไม่อาจจะพูดได้ว่าวัตถุชื่อนี้ไม่มีในทานของเรานี่เป็นอันว่าการแข่งกันให้ทานยิ่งเป็นเสถทไรมาเทอไรเกิดการไม่แพ้กันขึ้นมาแล้วชาวเมืองคิดใหม่ว่าขึ้นชีวาทานทั้งหมดเนี่ยที่เราจะไหวใน,น,นวันพวกนี้ไม่ว่าอะไรทั้งหมด จะไม่มีใครมาติได้เลยว่าสิ่งทั้งหลายเหล่าใดเหล่าหนึ่งมันไม่มีในที่นั้นจะต้องมีทุกอย่างเมื่อต่างคนต่างคิดแล้ววันรุ่งขึ้นยังได้จัดแจงของถวายเสร็จแล้วตรวจดูว่ามีอะไรหนอแรที่ยังไม่มีอยู่ในที่นี้อีกมองไปมองมาก็มองไม่เห็นน้ำพึง่งน้ำพึ่งดิบที่ยังมีก็แต่น้ำพึ่งสุก น้ำผึ้งดิบนี่ไม่มีส่วนน้ำผึ้งสุกมีมากบรรดาชนั้หลายเหล่านั้นจึงใช้ให้คนสี่พวกนำทรัพย์ไปพวกเดนห,หนึ่งพันกหาวนาคือพันตำลึงไปยืนอยู่ที่ประตูพระนครสี่ประตูเพราะประตูเมืองมันมีสี่ประตูเพื่อต้องการด้วยน้ำผึ้งดิบหมายความว่าใช้ถ้ามีคนเข้ามาแล้วก็ไปซื้อ ครั้งนั้นคนบ้านนอกคนหนึ่งมาเพื่อจะเยี่ยมพวกชาวบ้านในเมืองก็ไม่เห็นจะมีอะไรติดมือมาได้เพราะแกอยู่ป่าก็ถือรวงพึ่งมาหนึ่งรวงไล่ตัวพึ่งออกให้หนีไปหมดแล้วจึงตัดกิ่งไม้แล้วก็ถือรวงพึ่งนั้นมาพร้อมทั้งไม่คอนเสร็จึงเข้ามาสู่เมืองด้วยคิดตั้งใจว่าเราจะไปให้กับเพื่อนของเราในเมือง เสำหรับคนที่ไปยืนอยู่หน้าประตูเมืองเห็นอีตาคนนี้แกถือรวงพึ่งมาเป็นคนบรรน,นอกจึงถามว่าท่านผู้เจริญนำพึ่งนในท่านขายไหมนายคนบรรน,นอกคนนั้นบอกว่านำพึ่งฉันไม่ขายจะ้ะฉันจะไปให้เพื่อนของฉันคนนั้นหลายเรานั่นก็บอกว่านี่ท่านผู้เจริญท่านรับเอาก็หาบปะณะเท่านี้ <c oughs> คือว่าท่านขายนะ้ำผึ้งให้เราเราจะให้สี่บาทคือสี่กันหนึ่งตำลึงคนวันนอกก็คิดว่าไอ้รวงผึ้งนี้ราคามันไม่ถึงบาทแต่ว่าเจ้านี่จะให้กระตางทั้งสี่บาทน่ากลัวเจ้าคนนี้มันจะสติไม่ดีให้มากเกินไปเรายังไม่ให้ต้องขึ้นราคาก่อนนี่แกก็ไม่นักฉวยโอกาสเหมือนกัน ก็ยิ่งกล่าวว่าเราไม่ให้อย่เราให้ไม่ได้ไอ้ราคาหนึ่งตำลึงนี่นะ้ำพึ่งโรงนี้ไม่ได้มันราคาแพงพวกนั้นก็ขึ้นราคาไปสองตำลึงสามตำลึงสี่ตำลึงก็ว่ากันด่าไปผลที่สุดก็ขึ้นราคาถึงพันตำลึงสำหรับท่านบุรุษผู้นั้นจึงคิดว่าเอเจ้าคนพวกนี้นี่น่ากลัวสติของมันจะไม่ดีนี่ ก็ไอ้น้ำพึ่งรวงเดียวนี่มันราคาไม่ถึงบาทมันดันให้ตั้งพันแล้วก็บอกด้วยว่าฉันมีอยู่แค่พันตำลึงเท่านั้นน่ะหมดขอท่านจงให้น้ำพึ่งนี้กัเราแต่ได้ว่าบุรุษพูดมาจากป่าแต่ก็เป็นคนมีปัญญาคิดว่านี่มันต้องมีเรื่องอะไรพิเศษสักเรื่องหนึ่งจึงได้ถามว่าผู้เจริญเข้าไปเจ้ารู้ ก็กร,รมที่ข้าพเจ้าจะทําน้ําพึ่งนั้นมีอยู่เพราะเหตุใดท่านจึงไปขึ้นราคาอย่างนี้พวกนั้นบอกว่าน้ําพึ่งท่านจะไปทําอะไรน้นบวยฉันจะไปให้เพื่อนของฉันนสิฉันเป็นคนอยู่ป่ามาคราวหนึ่งไม่มีอะไรติดมือมาเป็นของป่ามันก็ไม่ดีพวกนั้นก็บอกว่าฉันเองเนี่ยมีความจําเป็นในเรื่องน้ําพึ่งนะน้ําผึ้งดิบ อย่างอื่นมีครบให้ราคาตั้งพันตำลึงในความจริงฉันรู้ว่าน้ำพึ่งราคามันไม่ถึงบาทแต่ด้วยความจําเป็นจริงให้นี่คนมันน่ยจงถามว่านี่แล้วก็มันโทระอะไรเรื่องอะไรจรึงได้ให้จึงได้ราคาแพงบอกมาทีอยากจะรู้ถ้าคนรจะให้ก็ให้สําหรับบรรดาคนพวกนั้นก็บอกว่าพวกขาเจ้าเตรียมการทานถวายทานเป็นการใหญ่ เพื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมะนามว่าพระวิปัสสีทศพลผู้มีสมณะคือพระรวมกันไดกันทั้งหมดพระที่เป็นบริวารหกล้านแปดแสนองค์แล้วก็มีพระพุทธเจ้าอีกหนึ่งในมหาทายครั้งนี้อะไรอะไรของเราก็มีหมดมันไม่มีอยู่อย่างเดียวน้ำพึ่งดิบเท่านั้น เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงขอซื้อรวงพึ่งของท่านด้วยราคาแพงเพราะว่าต้องการจะเอาบุญพระทานคราวนี้มีความประสงค์ว่าจะให้มันมีทุกอย่างขึ้นชื่อว่าอะไรในทานนั้นไม่มีเราไม่ต้องการให้มันครบฉะนัน้นยินยอมซื้อแพงๆในะขอให้ขายเถอะคนบนนอกแกก็บอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเพื่อนข้าพเจ้าก็จะไม่ให้ด้วยราคา เรื่องการซื้อนี่ไม่ยอมขายแต่ว่าท่านนันหลายจะยอมให้เราร่วมบุญร่วมกวุศลด้วยจะให้บรรดาคนพวกนั้นก็บอกว่าก็บรรดาคนพวกนั้นจึงได้ส่งข่าวไปหาหัวนน้าในเมืองบอกว่าเวลานี้เจอคนนําน้ําพึ่งดิบมาแล้วแต่ว่าเขาไม่ยอมขายแต่ว่าให้เขาร่วมบุญด้วยแล้วก็เขาจะเอา เมื่อชาวเมืองทราบที่ศรัทธาของเขามือจึงได้ยกมือเกินสาธุาดีแล้วดีแล้วพอคนน๋ยมาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันเถอะไอเรื่องบุญนั้นไม่หวงที่ต้องการน้ำพึ่งที่ต้องซื้อก็เกรงว่าจะไม่ยอมทําบุญด้วยนี่ก็จึงกล่าวว่าขอเขาจะไม่ผู้มีส่วนได้บุญมาร่วมบุญกัน บรรดาผู้ชาวเมืองทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อได้น้ำผึ้งแล้วก็นิมนต์พระบิสุตสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานให้มาเสวยพระตาหาตันถวายข้าวต้มถวายของเคี้ยวให้แก่คนนำถาดทองคำวันนี้ก็บอกให้คนนำถาดทองคำใบใหญ่มาแล้วแล้วก็บีบรวงผึ้งลงไปแล้วเอาน้ำมันออกไม้กระ แมกระบอกนมสม้มอันมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นนำมาเพื่อต้องการจะเป็นของกำนันมีอยู่เขาก็เทนมสม้มเหล่านั้นลงไปในถาดทองคำเคล้ากับน้ำผึ้งนั้นได้ถาวายกับรบรดาพิสุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุก <c oughs> ได้ถาวายกับรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุกน้ำผึ้งนั้นก็จึงทั่วถึงกับบรรดาภิสุทุกรรป นี่จะลืมนะว่ามีพระมีพระพุทธเจ้าหนึ่งมีพระพง์พระสงฆ์ถึงหกล้านแปดแสนองค์น้ำพึ่งรวงเดียวกับน,นมส้มหน่อยหนึ่งที่เขาผสมกันพอดิคนดีขึ้นเหลือจากาพระอีกเตงกล่าวว่าผู้รับเอาจนพอต้องการหมายความวรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายเนี่ยพอหมดแล้วก็ยังแถมเหลือเสียดซ้ําตอนนี้พระบาลีเตงกล่าวว่าใครใคก็คิดไม่ได้ว่า น้ำมึ่งน้อยอย่างนั้นเจียเพียงพอกระวิสุถึงหกล้านแปดแสนได้ยังไง <c oughs> นั่นนึงกล่าวต่อไปตามประสูรว่าจริงอยู่น้ำพึ่งนั้นถึงแมจ้จะได้โดยอนุภาพน้ำพึ่งนั้นเมินมีมากขึ้นมา้ดยอนุภาพของพระพุทธเจา้าและนั่นกล่าวต่อไปว่าขึ้นชื่อพุทธวิสัยใครใครก็ไม่ควรคิดแต่นบอกว่าจริงอยู่เหตุสี่อย่างอันบุคคล อันที่ทว่าเหตุสีอย่างที่สมเอ็ดสมเด็จพรจะผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าเป็นเรื่องที่ใครๆไม่ควรจะคิดใครๆเมื่อคิดเึงเหตุเหล่านั้นเข้าก็ย่อมเป็นผู้มีส่วนในความเป็นคนบ้าเอาเละสิท่า <c oughs> นบอกว่าสิ่งที่เป็นอาจินใยไม่ควรคิดถ้าคิดแล้วก็บ้าเปล่าๆไม่รู้เรื่องรู้ราวเหตุสี <c oughs> อย่างที่ไม่ควรคิดที่พระพุทธเจ้ากล่าวคือหนึ่ง พุทธวิสัยวิสัยของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในเราคิดไม่ได้คขนคิดอยากจะรู้เท่าทันพุทธเจ้าเราก็บ้านะเพราะว่าเรารู้ไม่ได้สองฌานวิสัยวิสัยของบุคคลผู้ทรงฌานถ้าเราไม่สามารถจะได้ฌานสมาบัติเราจะไปเรื่องจะไปคิดเรื่องฌานสมาบัติยิ่งคนสมัยปัจจุบันย่อมย่อม ยอมอยากจะพูดกันถึงเรื่องพระนิพพานบ้างเรื่องวิสัยของพระรหันต์บ้างแต่ความจริงแค่ฌานโลกีเท่านี้พระพุทธเจ้ากล่าวว่าถ้าเรายังเข้าไม่ถึงก็ยังไม่ควรจะคิดคิดเท่าไรมันก็ผิดโดยการดีสามคือบวกรรมวิสัยคือกฎของกรรมเรื่องกฎของกรรมนี่ก็เหมือนกันอย่าไปคิดมันคิดไม่ออกหรอกนอกจากจะว่าเราจะได้ปัญญาวิชาสามิญญาหก แล้วก็เป็นพระอริยเจ้าขันฑรอรหันต์จริงจะพอคิดในเรื่องกรรมได้ถ้ายังไม่ถึงก็อย่าไปคิดมันคิดแล้วมันก็จบลงไม่ได้แล้วก็ข้อที่สีโลก,กจินไตเรื่องของโลกเรื่องของโลกเนี่ยเราจะคิดว่ามันจะไปจบลงตรงไหนเนี่ยจะไปคิดมันไม่มีทางจบคือโลกหาที่สุดไม่ได้ จำไม่ดีว่ารอเหตุสีอย่างที่พระพุทธเจ้าบอกไม่ควรคิดถ้าคิดแล้วก็บ้าเปล่าๆนั่นก็คือหนึ่งพุทธวีสัยสอชานวีสัยสามกรรมนวีสัยสี่โลก,กจินไตวันนี้น่ากลัวไม่จบสีแล้วสำหรับบุรุษนั้นเมื่อทำทานประมาณเท่านั้นแล้วทั้งกล่าวในการเป็นที่สุดแห่งอายุก็บังเกิดในเทวโลกเป็นเทวดา ท่องเที่ยวไปสิ้นกับมีประมาณเท่านี้คือ91กับนี่เป็นเทวดาเกกะเกกะอยู่9กกับในสมัยหนึ่งจุติจากเทวโลกแล้วก็มาบังเกิดในในกรุงพาราณสีโดยการที่พระมหาชนกที่วงคตแล้วก็มาเกิดเป็นลูกขมร,ราชาในตระกูลพาราณสีเมื่อพระราชนัดาตาย ที่บ่งคตรในเขาวาตายสวรรคตจึงได้สเสวยราชสมบัติแทนพระราชาวิดามาในครั้งหนึ่งท่าเธอคิดว่าเราจะยึดอภนครคในครหนึ่งซึ่งมีกําลังน้อยกว่าให้ได้จึงได้เสด็จไปแล้วก็ล้อมพนครนั้นไว้แล้วก็ส่งสารแก่ชาวเมืองว่าท่านจะให้ราชสมบัติคือสมบัติแกเราหรือจะให้เรารบ บรรดาชาวเมืองท่างหลายเหล่านั้นตอบว่าเราจะไม่ให้ชื้สมบัติและก็เราจะไม่ให้ท้งการรบเราจะปิดประตูเมืองไม่ทางเขา <c oughs> นั่นนี้ก็ออกไปแต่ว่าพระราชาองค์นั้นก็ล้อมไว้แล้วก็ปิดประตูเมืองใหญ่แต่ว่าชาวเมืองก็อาศัยประตูเล็กออกไปหาฟืนหานำ้ำมาทางทางประตูเล็กทำตุลกิธุรกิจทุกอย่าง นี่การล้อมของพระราชาจึงไม่มีผลต่อมาพเมื่อพระราชารักษานาพระราชาปิดประตูเมืองสี่ประตูเมืองของเขาล้อมไม่เขาออกไว้สิ้นเวลาเจ็ดปียิ่งด้วยเจ็ดเดือนแล้วก็เจ็ดวันล้อมน่ะเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันต้องการให้คนในเมืองเขาตายที่ยอมแพ้เขาก็ไม่ยอมแพ้เพราะว่าเขาออกทำประตูเล็กมาหากินกันได้ ในการต่อมาพระราชชนนีคือมารดาราชานั้นตัดถามบรรดาอเมข้าราชบริพันธ์ว่านี่ลูกชายของเราเขาทำอะไรพระรารรดามาท่านหลายกล่าทนว่าเป็นล้อมเมืองไว้พระเจ้าค่ะแต่ล้อมประตูใหญ่หมดท่านจึงตัดว่าปวดโถเอ้ยไอ้ลูกชายของฉันนี่มันไม่น่าจะโง่อย่างนี้เลย ก็ไปล้อมประตูใหญ่แล้วก็ไม่ล้อมประตูเล็กคนเขาออกมาหากินได้จ้องล้อมประตูเล็กเล็กเสียไอประตูช่องเล็กๆ็กเลยปิดมันไว้เสียแล้วชาวเมืองออกมาไม่ได้ไปเดียวมันก็ยอมแพ้หมาจ,จมินเวส่งข่าวกับพระราชาท้าวเทอก็ท่งสดับคําของพระราชชนนีแล้วก็มีคําสั่งให้ปิดประตูเล็กคือกันคนออกทางด้านประตูเล็กเสียอีก ฝ่ายชาวเมืองเมื่อออกไปหากินภายนอกไม่ได้ก็เริ่มอดอดแล้วไม่รู้จะทำยังไงในวันที่เจ็ดจึงพากันปลงพระชนพระราชาของตนเสียแล้วก็ได้เปิดประตูเมืองรับร,ราชาองค์นั้นถาวายราชจะสมบัติแก่พระองค์เท้าเธอทรงทำกรรมแบบนี้ในการเป็นที่สุดแห่งอายุ มหมายความเวลาที่ตายแล้วก็ไปเกิดในเวจีมหานรกไม่อยู่แล้วในเวจีมหานรกนั้นตราบเท่ามาหาปตพีคือพื้นเป็นดินนี้หนาขึ้นได้ประมาณหนึ่งโยชนี่โทษทิ้งการล้อมเมืองเขาทำให้เขาฆ่าพระราชาของเขาลงนรกอาเวจีด้วยแล้วให้เป็นดินหนาหนึ่งโยชนไม่รู้เวลาเท่าไหร่ กานจุดติจากอัตภาพคือพ้นจากนารกนั้นแล้วก็มาปฏิสนธิในท้องข้งมารดาน,นั่นแหละหมายความมารดานในสมัยนั้นก็มาเป็นแม่สมัยนี้เข้าไปอยู่ในท้องแม่เส้นจิตเจ็ดปีเจ็ดเดือนแล้วก็เจ็ดวันแม่ต้องถูกทรมานด้วยก็เพราะอาศัยที่ให้คำแนะนำกับลกูกแต่ว่าเอิญแม่มาได้ตกนรกด้วยจึงได้คลอด เพราะที่โทษที่แม่ต้องรับโทษด้วยกพระพ่าสั่งให้ปิดประตูเล็กสี่ประตูนี่เป็นกรรมของพัสศเวลีที่ต้องตกมรรกแล้วก็อยู่ในท้องบ่อทองแม่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ,จ้าทรงตัดว่าพิกเวดูก่อนพิสุทั้งหลายพระศเวลีไม่แล้วในรกสิ้นการนานประมาณเท่านี้เพราะกรรมที่เธอล้อมพระนครและยึดเอาไว้ในการนั้น แล้วก็ถือปฏิสนที่ในท้องของมารดาน,นั่นนั่นแหละอยู่ในท้องสิ้นการประมาณเท่านั้นเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันก็เพราะว่าความที่เธอปิดประตูเล็กทั้งสี่เป็นผู้ถึงแล้วต่อมาเป็นผู้ถึงความเป็นผู้มีลาบมากแล้วก็มียศเลิศก็เพราะว่าการที่เธอท่างหลที่เธอถวายน้ำพึ่งด้วยประการดังนี้ จำไม่ดีนะเวลาที่วินิจฉัยไม่มีเพราะเวลาจะหมดว่ากฎข้องกรรเขาบาสีมารีนะเป็นอย่างนี้นะก็ฟังแล้วก็จําแล้วก็คลิกไว้ด้วยนะอย่าไปฟังส่งเดชในวันรุ่งขึ้นบรรดาภิสุทธิหลายสนทนากันว่าแม้สมณเณรผู้เดียวทําเรือนห้าร้อหลังเพื่อพิสุทธิหรอยรูปมีลาบมีบุญหน้าชมจริงๆ องสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสเสด็จมาแล้วถามว่าพิสุทธ์ทั้งหลายบัดนี้เธอนั่งประชุมกันเรื่องอะไรเมื่อพิสุทธ์ทั้งหลายเหล่านั้นพิสุทธ์ทั้งหลายเหล่านั้นรับถ้อยคําที่นี้แลวจึงแต่ว่าดูก่อนพิสุทธ์ทั้งหลายบุคคลเราไม่มีบุญไม่มีบาปเพราะว่าบุญบาปทั้งสองเธอละสิแล้วจัดพระธรรมเทศนาว่าบุคคลใดในโลกนี้พ้นเครื่องข้องทั้งสองอย่าง คือบุญระบาปเราเรียกบุคคลนั้นว่าเป็นผู้ไม่โศกราชจากกิเลสเพียงดังธุลีผู้หมดจดว่าเป็นพรามวันนี้ก็ขอจะเล่ากันอย่างรีบรีบทานี้เพราะว่าเวลามันหมดเป็นอันว่าท่านหลายผู้ฟังเรื่องราวของบุคคลตัวอย่างฟังแล้วก็จงจังจำไว้ด้วยว่ากฎข้องกรรมของพระศรีวลีเนี่ย ท่านมีลาบมากมีรถยิงย่งยืยศยิ่งใหญ่มากการที่มีลาบก็ว่าถวายหลรวมพึ่งแต่ว่าต้องลงนนรกกับพระอาศัยที่ไปปิดล้อมเมืองเขาไว้แล้วมารดาผู้ปนเป็นต้นคิดก,ก็มีปัจจัยร่วมเช่นเดียวกันอะไรสำหรับการรับฟังเรื่องราวของบุคคลตัวอย่างสำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ต่อจากนี้ไปก็โปรดคอยรับฟังการแนะนำเรื่องมหาปฏิปทานาสูตต่อไปแต่เขาเวลาเดี๋ยวเสียงกริ่งมันมา